สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พระองค์นี้เป็นพระวัดระฆัง ไปร่วมบรรจุ วัดบางขุนพรหมครับซึ่งมีหลักฐาน ด้านหลังจะมีตา ปั๊มนะครับ ของวัดบางขุนพรหม ซึ่งออก จากกุอย่างเป็นทางการปี 2500 นะครับ อย่างแน่นอนครับไม่ต้องไปสงสัยเป็น วัดไหนนะครับก็มีตาปั๊มแน่นอน ของทำ เลียนแบบก็ทำได้นะครับตาปั๊มแต่เขาทำ กายภาพความเก่าไม่ได้นะครับ ตาปั๊มนี่ก็เป็นจุดที่วัดได้นะครับว่าเป็น พระแท้หรือพระทำเลียนแบบนะครับ ตาปั๊มยังไงก็ต้องมีความเก่าครับ เพราะว่าปั๊มมาก็เกือบ70 ปี ชี้วัดได้นะครับ ตาปั๊ม นี่ครับถ้าคนดูดีๆครับ ดูเป็นดูให้ดีๆครับ หมึกเขาจะซึมลงไปใน เนื้อพระครับ เขาจะไม่ลอยเด่นอยู่บนผิวพระนะครับ ถ้าลอยเด่นอยู่บนผิวพระสีสันสดใส คมชัด น่าจะทำเพิ่งทำนะครับน่าจะทำเลียนแบบ เนี่ยครับ ผมดูมาหลายองค์ครับของผมมีพระผมมีหลายองค์ ตาปั๊มนี่ต้องจมลงไปในเนื้อพระนะครับ นี่ครับ ไปลูบไปล้างไปขูดไม่ออกนะครับ เขาผนึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ บางที่นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ปูนเขายังงอกขึ้นมาครับ งอกขึ้นมาแล้วผนึกเป็น แคลเซียมนะเป็นแคลไซต์นะครับ ปกคลุมผิวพระ ปกคลุมผิวพระอีกทีหนึ่งนะครับ ตาปั๊มนี่ลงไปอยู่ด้านล่างครับ นี่ครับตรงนี้ครับชัดเจน เนี่ยเป็นเม็ดๆนี่คือ ปูนงอกขึ้นมานะครับ ก็ตาปั๊มลงไปอยู่ด้านล่าง กายภาพแบบนี้นะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เกิดจากธรรมชาติและ กาลเวลาเท่านั้นนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้ครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำ เลียนแบบทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ครับตาปั๊มอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับแท้ 1,000,000% ครับ ไม่มีใครไปทำได้หรอกครับตาปั๊มอยู่ด้านล่าง เนื้อผ้าอยู่ด้านบน ชี้วัดได้นะครับ ตาปั๊มถ้าคนดูเป็นนะครับ บางคนก็บอกว่าชี้วัดไม่ได้มันชี้ได้นะครับ เราดูดีๆชี้วัดได้ว่า เป็นพระทำเลียนแบบหรือว่าเป็นพระแท้นะครับ ด้านข้างเขาจะมีแคลเซียม เกิดจากธรรมชาตินะครับ แคลเซียมนี่มนุษย์ก็ทำไม่ได้นะครับ เกิดจากธรรมชาติและกาลเวลานะครับ ขอบข้างนี้ก็สำคัญนะครับขอบข้าง อย่ามองข้ามนะครับ ในพระสมเด็จที่ ถึงยุคจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนนะครับขอบข้างนี่ต้องไม่เรียบนะครับไม่เรียบตึง จะเป็นวัดระฆังหรือวัด บางขุนพรหมวัดเกศชโยนะครับขอบข้างก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะพระที่ออกจาก กลุ่มวัดบางขุนพรหมนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงมากครับ ของทำเลียนแบบทำเลียนแบบไม่ได้นะครับพระ สมเด็จบางขุนพรหม ทำได้แต่มันไม่เหมือนนะครับ ทำได้ไม่เหมือน คนที่เคยเห็นพระแท้ๆแล้วเขาจะดูรู้หมดนะครับ นอกจากคนไม่เคยเห็นเท่านั้นแหละครับถึงจะ สงสัย นี่ครับขอบข้างนะครับ จะมีปูนงอกขึ้นมานี่ครับผนึกเป็นแคลไซต์นะครับ เป็นแคลเซียมเป็นแคลไซต์เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเม็ดๆนี่ปูนงอกนะครับ ผนึกเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยครับ เป็นเนี่ยตรงนี้ครับดูง่ายครับเป็นเม็ดๆเนี่ยเม็ดๆเนี่ย เป็นเม็ดๆนูนๆเหมือนภูเขาเนี่ยนะครับ ก็เกิดจากปูนงอกนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่ทำ จากปูนเปลือกหอยนะครับที่ละ มีเนื้อหาเก่าถึงยุคจริงๆนะครับ จะเป็นวัดระฆังก็แบบนี้นะครับเนื้อนี้นะครับ แต่วัดระฆังก็จะมีหลายโทนเนื้อนะครับ จะเป็นพระออกจากกูก็อีก เนื้อเขาจะแข็งแกร่งครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ รวมจุกุ ถ้าเป็นพระออก ที่ไม่บรรจุกูก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็น แต่ขอบข้างยังไงก็ มีการเปลี่ยนแปลงครับมีรอยปีรอยแยก รอยยุบ บางองค์นี้ เขาจะโก่งนะเขาจะบิด ถ้าเขาจะไม่ตรงนะครับ ถ้าเรียบๆตรงๆตึงๆนี้ เป็นผ้าใหม่นะครับเป็นผ้าใหม่ทำเลียนแบบครับ เนี่ยเขาจะเป็นผนึกแคลไซต์แคลเซียม แต่สารเป็นเนื้อเดียวกันครับ คุมผิวพระ แคลเซียมก็จะเป็นเงาๆนะครับเงาๆขาวๆเงาๆนะครับ มีความมันเงาโดนแสงไฟแล้วจะท้อนแสงนะครับ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับแคลเซียม และต้องเป็นผ้าของพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสายวัดอื่นนี่ก็เป็นอีกเนื้ออื่นนะครับถึงจะมีความเก่าก็เป็นเนื้อหาอื่น แต่ไม่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ นี่คือสูตรผสมของพระ สมเด็จโตเท่านั้นนะครับ ด้านหน้านี้ เนื้อหาความเก่านี้ดูง่ายครับพระองค์นี้ ไม่ค่อยจะมีคราบกู่นะครับ เป็นพระอยู่ในโซนที่สะอาดครับ ไม่โดนน้ำไม่โดนขี้โคลนไม่โดน ขี้ฝุ่นขี้ผง ผมจะมีพระ เนื้อแบบนี้อยู่2 องค์ ซึ่งเนื้อหาเหมือนกันมากครับ จนบางทีนำเสนอก็ เหมือนเอาพระองค์เดิมมานำเสนอนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ แต่ว่า เราดูตำหนิดู การเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะ แตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าหยิบมาทีละองค์นั้นเนื้อหาจะเหมือนกันครับ แต่มาดูมองเทียบเคียงกันแล้วถึงจะต่างกันครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าหยิบมาทีละองค์แล้วเหมือนหยิบองค์เดิมมานำเสนอนะครับ แต่ที่จริงแล้วเป็นคนละองค์ครับ พระองค์นี้เป็นพระวัดระฆังเนื้อหาวัดระฆัง พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับ เส้นซุ้มลึกนะครับ เส้นฐานใหญ่ล่ำองค์พระ ล่ำบึกใหญ่เป็น เนื้อหาก็เนื้อวัดระฆังนี่แหละครับ วัดระฆังก็เนื้อนี้แหละครับ วัดระฆังก็เนื้อนี้แหละครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ มีแคลเซียมขึ้น ชัดเจนครับขาวๆ เนื้อหาความเก่ามีหลุมรอยปีรอยแยก กายภาพการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาก็ต้องไม่เรียบตึงนะครับพระ ยิ่งเป็นพระ บรรจุกูแล้วนี่ต้องไม่เรียบนะครับ ขอบข้างก็ไม่เรียบครับ ไม่เรียบตึง เปรียบเทียบครับกับพระปลอมนะครับแต่องค์นี้ก็ปลอม สีเหมือนเลยนะครับถ้าคนไม่เคยเห็นพระแท้นี้ก็ ยังไงก็บอกว่าใช่นะครับ แต่เขาจะไม่มีกายภาพนะครับ ไม่มีกายภาพการเปลี่ยนแปลง ทางธรรมชาตินะครับ เอาง่ายๆเขาจะไม่มีแคลเซียม นี่พระแท้นะครับพระแท้ ให้เปรียบเทียบก่อนครับ นี่พระแท้ครับ เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง มีมิติมีหลุมมีบ่อมีคลื่นนะครับ อันนี้มาดูภาพปลอมนะครับ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติ ตรงนี้ถือว่าปลอมได้ เก่งนะครับเนื้อหา ถ้าอยู่องค์เดียวนี่ บางคนนี่บอกว่าแท้เลยนะครับ แต่เขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทาง กายภาพเขาจะไม่มีแคลเซียมนะครับ เอาง่ายๆเลยเขาจะไม่มีแคลเซียมให้เห็น นะครับ แต่ทำสีสันนี้เหมือนมากครับ อันนี้พระแท้นะครับให้เราจะมีแคลเซียมขึ้น ขาวๆเนี่ยครับ ขาวๆเงาๆ นะครับ แล้วเนื้อหาก็จะมีมิติ จะมีเนื้อเน่ามี แคลเซียมมีสีเหลืองสีแดง ต่างกันเยอะครับนี่มาดูพระปลอมต่อครับ เนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะครับ แคลเซียมไม่มี แต่ทำคราบกูทำความเก่าได้ เหมือนแต่ว่าเนื้อหานี่ไม่ใช่ปูนปากหอยนะครับภาพนี้ อาจจะทำมาจาก ปูนพลาสเตอร์หรือเปล่าครับ มันก็ทำจากเรซิน เนี่ยครับ กายภาพต่างกันเยอะครับ แล้วมาดูขอบข้างนะครับ ที่บอกว่าผมนำเสนอว่าขอบข้างต้องไม่เรียบตึง นี่ครับ ในพระทำเลียนแบบนะครับเขาจะไม่ไปเน้น เขาจะไม่ไปทำขอบข้างนะครับ เพราะว่าเขาไปทำยังไงมันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ จะไปกิ้มยังไงมันก็ไม่เนี่ยครับ จิ้มยังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับมันก็เป็นรอยมือคนจิ้มอยู่ดีครับ เนี่ยครับเขาจะตรงเรียบตึง เนี่ยครับพระแท้ของเราก็ มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยครับ พระแท้เขาจะแข็งแกร่งนะครับกลายเป็นหินแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อพุนๆนะครับ ไม่แข็ง เนื้อไม่แน่น เอาด้านหลังครับ พระทำเลียนแบบก็จะเป็นวรรณะเดียวครับสีเดียวเอาตรงๆครับ สีเดียว ถ้าเป็นพระแท้ก็จะมี ไม่ใช่วรรณะเดียวครับมี หลายสีครับหลายโทนสี แล้วขอบข้างเขาจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ พระแท้ถ้าพระปลอมนี่ครับพระทำเลียนแบบ เขาจะตรงเป๊ะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลย ตรงเป๊ะ สวยงามครับ ถ้าเป็นพระแท้ก็จะโยไปโยมาเกิดจากการ เต็ดตัวการบิดตัวของ องค์พระนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆครับ เนี่ยครับกรอบข้างนะครับ นี่ครับกรอบข้าง นี่ครับ ตรงนี้ก็พยายามตัดมือนะครับทำได้เหมือนมาก แต่ว่ายังไงมันก็ ไม่เป็นธรรมชาติครับ แล้วก็จะมาแกะ ทำสีด้านหน้าครับมาเน้นด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ มาแงะมาแกะให้มันดูเหมือนพระเก่านะ แต่ถึงยังไงเขาก็ทำกายภาพไม่ได้ครับทำเก่ายังไงก็ ทำกายภาพการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติไม่ได้นะครับ เราต้องดูธรรมชาติ ความเก่าให้ได้ให้เป็น ยิ่งเนื้อแบบนี้นะครับ ไม่มีทางทำเลียนแบบได้ครับ ที่เป็นขึ้นๆทุ้งๆต่ำๆนี้ก็เกิดจากปูนงอกนะครับ นี่ครับ ปูนเขาจะงอกขึ้นมาแล้วเป็นผนึก ผิวอยู่บนผิวพระนะครับ ห้องนี้เนื้อจัดครับดูง่ายมาก เนี่ยจะมีแคลเซียม แคลเซียมนี่เขาของมาจากเนื้อในเนื้อพระจริงๆนะครับ ไม่สามารถไปแต่งไปแต้มไป เอาสีไปทาใส่ได้นะครับไม่สามารถทำได้นะครับ เราก็ต้องรู้เลยครับว่า คนทำเลียนแบบทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เหมือนที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับทำได้แค่พิมพ์ทรงแล้วก็ สีถันเท่านั้นครับจะมาทำกายภาพ แบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากพระเกิดจากสูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ ถ้าเป็นสูตรอื่นวัดอื่นสายอื่นก็เป็นเนื้ออื่นนะครับ ถึงจะเก่ายังไงก็เป็นเนื้ออื่นนะครับ นี่ตรงพระพักตร์แล้วครับ หรือว่าใบหน้าครับ นี่จะเป็นเนื้อเน่าๆ เป็นเอกลักษณ์นะครับทำเลียนแบบไม่ได้นะครับเนื้อแบบนี้ ครับเฉพาะพระพักตร์ ที่เดียวเขาจะเป็น มีกี่วรรณะครับสี เหลืองขาวดำแดง เนี่ยครับ แล้วเนื้อหาแคลเซียมแบบนี้นะครับ ไม่มีใคร มนุษย์ไม่สามารถทำได้ครับ เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นสายกล้อง 1000x นะครับองค์นี้ส่องมันมากครับ จะบอกให้ครับ เนี่ยแคลเซียมขึ้น ก็เป็นผนึกแคลไซต์หมดแล้วครับองค์นี้ ตรงนี้จะมีคราบกู่ครับ คราบกู่ อยู่ด้านข้างครับ คราบกู่นี่เขาผนึกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ นี่คนเคยล้างนะครับล้างไม่ออกนะครับ ไปล้างไปขูดก็เนื้อพระหลุดออกนะครับ นี่ครับคราบกู่ ไปขูดไปแงเนื้อพระหลุดออกด้วยนะครับ แต่ว่าพระ สมเด็จที่เก่าถึงยุ่งจริง แนะนำว่าอย่าไปล้างนะครับถ้าล้างนี่ ผิวเขาจะเสียครับผิวความเก่าแล้วก็ กายภาพการเปลี่ยนแปลงคือแคลเซียมแบบนี้เขาจะ หลุดออกนะครับหลุดออกแล้วดูยากเลยครับ ถึงจะเป็นพระแท้ก็ดูยากนะครับ ก็จะเหลือแต่สี เพราะเราไปล้างเปลือกนอกออกหมดแล้วก็จะเหลือแต่ เนื้อพระข้างในแล้วจะดูยาก จะเหลือแต่เนื้อพระด้านในแล้วก็ มวลสารนะครับ บางคนเขาล้างดูมวลสาร ผิวที่เคลือบพระคือแคลเซียมแล้วก็ ความเก่าแบบนี้เขาจะหายไปเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะหายไป จะกลายเป็นพระที่ดูยากครับ ดูยากแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ดูแล้วไม่เป็นธรรมชาติไม่คลาสสิกนะครับ เหมือนเราล้างความเก่าออกครับ ล้างเอาความเก่าของเขาออก เนี่ยจะมีแคลเซียมขึ้นตรงนี้โอ้โห เนื้อจัดมากครับองค์นี้ นี่คือพระวัดระฆังนะครับเนื้อพระวัดระฆัง เอาให้ดูชัดๆเลยครับ แต่มือก็จะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ลองอะไรมาลองมือแล้ว บางทีเราจังหวะลองอยู่ด้านล่างมัน กล้องก็ไม่โฟกัสเหมือนเดิมครับก็ต้องยกขึ้นมาใส่จุด ที่เขาโฟกัสเหมือนเดิมครับ เพราะเราก็ไม่ได้ใช้กล้อง กำลังขยายที่ ราคาแพงๆนะครับเป็นแค่โทรศัพท์มือถือ เครื่องเดียวนะครับที่มา อัดคลิปอยู่นี่ครับถ่ายคลิป แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติดีนะครับดูง่ายดี บางทีเราไปดู กำลังขยายสูงๆแล้วเราจะ งงนะครับบางคนดูไม่เป็นก็จะงง เพราะว่าส่วนมากเราเดินหาพระเราก็ใช้ 10x ครับ 10x ก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นสายกำลัง 1000x นะครับ บอกไว้เลยครับว่าดูมันมากครับมันมาก ส่องแล้วไม่อยากจะวางครับผมเนี่ย องค์นี้เปิดราคานะครับเปิดราคา ไว้ที่ 250,000 นะครับ เป็นพระวัดระฆังนะครับ วัดระฆังร่วม ฝากกู่วัดบางขุนพรหม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมา ในข้อความได้นะครับ 250,000ครับไม่แพงหรอกครับสำหรับพระ สมเด็จวัดระฆังที่เนื้อถึงยุคจริงๆครับ ถ้าไปอยู่ในมือเซียนดังๆก็ ไม่ต่ำกว่า3 ล้านนะครับองค์นี้ ถ้าเนื้อหาแบบนี้นะครับไปตรวจ แนะนำให้ไปตรวจสายกล้องกำลังขยาย สูงๆหรือสายวิทยาศาสตร์นะครับ ยังไงก็ผ่านครับผ่าน 1,000,000% ครับ แนะนำให้ไปตรวจ กับเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องยังไงก็ไม่หล่อครับ ไม่เหมือนคนนะครับคนบางทีก็ อยากให้เราทิ้งพระก็หลอก บอกว่าไม่ใช่บ้าง ส่องแล้วมองหน้าเราไม่ใช่คนรู้จักก็ ตีเป็นพระเจ๊บ้างอะไรบ้างครับ ไปตรวจกับเครื่องเครื่องยังไงก็ไม่หล่อนะครับ เครื่องไม่ต้องรู้จักกันนะครับ ไม่เหมือนคนนะครับคนรู้จักกันถึงจะ เช่าซื้อหานะครับ ถ้าไม่รู้จักกันก็ ไม่ซื้อนะครับตีเป็นพระ ไม่ใช่บ้างอะไรบ้าง ทั้งที่เป็นพระแท้นะครับ บางคนก็อยาก จะหลอกเราให้เราขายถูกๆให้เราทิ้งพระ ขายทิ้งขายขว้างอะไรอย่างนี้ครับ ให้เราใจเสียนะครับ ซื้อเล่นพระก็อย่าไปเชื่อใครง่ายนะครับ เป็นไปได้อยากให้ดูได้ด้วยตัวเอง ดูได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าคนเราความรู้ไม่เท่ากันนะครับ ดูได้ด้วยตัวเองครับดีที่สุดครับ เวลาจะเช่าหาขึ้นคอบูชาก็ เรามั่นใจด้วยตัวเองเราเองครับไม่ต้องไปถามใครครับ ถามคนแล้วไปเจอคนไม่ดีก็ โดนหลอกนะครับ หรือเจอคนดีๆดูไม่เป็นก็ ไม่รู้เรื่องอีกนะครับ แนะนำว่าอยากจะให้ศึกษาด้วยตัวเอง ดูให้เป็นก่อนนะครับ แต่ก็ดูไม่ยากนะครับ พระที่เนื้อหาถึงยุคจริงๆก็จะมีความเก่า แล้วว่ากายภาพก็จะไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือนพระใหม่ครับ เนี่ยให้เปรียบเทียบได้เลยครับ ให้เปรียบเทียบกับ บางขุนพรหม09แล้วก็วัดระฆัง100 ปีครับ อันนั้นเขายังขาวสวยสดใสนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเนื้อยังพุนอยู่เลย ยังพุนยังนิ่มอยู่เลยนะครับ เปรียบเทียบได้นะครับ ถ้าใครยังดูไม่เป็นนะครับ ใช้หลักในการเปรียบเทียบได้นะครับ กับพระที่มีอายุ วาระการสร้างที่แน่นอนนะครับ แต่ยังไงหยิบมาก็ไม่เหมือนกันครับ ต่างกัน ต่างกันยังกับฟ้ากับเหวครับ พระ ใหม่กับพระเก่าครับ เนี่ย เนื้ออย่างนี้ครับ เดินตลาดเจอไหมครับ ส่วนมากก็มีแต่ เนื้อเรียบๆกายภาพไม่มีนะครับ หรือบางทีก็ทำผิวพระให้เป็น เหมือนเก่ายังไงก็ไม่มีกายภาพไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ พระแบบนี้นะครับ อยู่ตามนักสะสมนะครับ ถ้าเขาขายต่อเขาก็ขาย ต่อมือนะครับ เขาไม่ไปวางขายตาม ตลาด ล่างนะครับ ตามตลาด ร้านพระถูกๆนะครับ จะไม่มีนะครับ ถ้าใครหวังจะฟุกตามร้านถูกๆนี้ เปอร์เซ็นต์นี้น้อยครับ น้อย น้อยมากครับ นอกจากไปเหมาตามบ้านนะครับ ตามบ้าน ที่เขาขายทิ้งขาย ถูกครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เจ็บ ได้เลยครับ ยังไงก็แท้ครับ แท้1,000,000%ครับ ไม่ต้องถามใครด้วยครับ บูชาขึ้นคอได้เลยครับ ได้พระสมเด็จแท้ๆเลย ไว้บูชาแน่นอนครับ เนื้อแบบนี้นะครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ